หนุ่มป๊อกภัสสรกรเคลื่อนไหวแล้วค่ะหลังมีข่าวลือเป็นฮิปฮอปซุกเมียน้อยค่ะ
เรียกได้ว่าถูกจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องไฮโซหนุ่มป๊อกภัสสรกรสามีของนางเอกสาวมาร์กี้ราศรีค่ะหลังจากที่ถูกโยงในข่าวลือที่บอกว่านักร้องฮิปฮอปสามีนางเอกช่องน้อยสีแอบซุกเมียน้อยจนถูกจับได้ซึ่งเจ้าตัวยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะแม้จะมีแฟนๆเข้าไปสอบถามในอินสตาแกรมเป็นจำนวนมากและล่าสุดค่ะเมื่อวันที่30สิงหาคมที่ผ่านมาด้านของหนุ่มป๊อกภัสสรกรค่ะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเป็นการโพสต์ IG Story ค่ะเป็นการแชร์คลิปที่มาจากเพื่อนค่ะซึ่งถ่ายโมเมนต์ที่เจ้าตัวควงสาวมาร์กี้ไปดินเนอร์ฉลองวันเกิดของภรรยาคนสวยค่ะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคลิปบรรยากาศโมเมนต์นั้นดูหวานชื่นกันมากๆค่ะเรียกได้ว่าเป็นการหวานสยบดราม่าแล้วก็ข่าวลือที่เกิดขึ้นนั่นเองและล่าสุดวันที่31สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของคุณแม่ปุ๊กอภัสราค่ะเห็นคุณแม่ได้มีการโพสต์โมเมนต์วันวิวาห์ของหนุ่มป๊อกและสาวมาร์กี้พร้อมใส่แคปชั่นค่ะว่าลูกมีความสุขพ่อแม่มีความสุขยิ่งกว่าค่ะซึ่งบอกเลยว่าโพสต์นี้ก็เป็นการเคลียร์ชัดๆเลยว่าทั้งคู่ยังรักกันดีและต่อมาในด้านของคุณแม่เหน่งค่ะคุณแม่ของสาวมาร์กี้ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวเป็นการคอมเมนต์ด้วยหัวใจสีแดง4ดวงนั่นเองค่ะ
สำหรับข่าวลือดังกล่าวคงต้องรอฟังจากปากหนุ่มป๊อกและก็สาวมาร์กี้เองจะดีกว่าค่ะแต่ก็เชื่อว่าข่าวลือดังกล่าวไม่น่าจะใช่หนุ่มป๊อกอย่างแน่นอนค่ะยังมีเรื่องราวมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ